Active Learning เป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนผ่านการลงมือทำ ปฏิบัติ Learning by Doing อย่างเป็นขั้นตอน และทุกขั้นตอนกระตุ้นให้ผู้เรียนคิด จากคิดง่ายๆ ไปสู่การคิดที่ซับซ้อน คิดที่สูงขึ้น มีความท้าทายจนถึงขั้น คิด รู้ จำ เข้าใจ นำไปปฏิบัติ วิเคราะห์ สังเคราะห์ จนคิดสร้างสรรค์ ถ้าเด็กถูกกระตุ้นจนคิดสร้างสรรค์ได้ เท่ากับผู้เรียนรู้คำตอบ รู้ขั้นตอนที่เกิดจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง ดังนั้น ครูจำเป็นอย่างมากกับการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาในปัจจุบัน ที่จะต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning บทบาทครู บทบาทผู้เรียน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันในรูปแบบ Interactive Learning กับ Participation Learning เรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม ลงมือทำทุกขั้นตอน ปฏิสัมพันธ์กับครู เพื่อน รวมถึงสื่อที่ผู้เรียนเลือกนำมาใช้ในการศึกษา การจัดการเรียนรู้โดยใช้ CO-5 STEPs เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สามารถทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะ Literacy เรื่องของการอ่าน การคิด การเขียน การวิเคราะห์ข้อมูล จากการตั้งคำถาม การแสวงหาข้อมูลจากสารสนเทศ อีกทั้งขั้นที่ 3 การสร้างความรู้ ถือเป็นจุดเด่นของกระบวนการ ครูต้องมีความอดทน และพยายามกระตุ้นให้ผู้เรียนสังเคราะห์คำตอบ จากการที่ผู้เรียนตั้งคำถาม ขั้นตอนนี้คำตอบของผู้เรียนอาจไม่ได้ถูกต้อง ครูจำเป็นต้องเชื่อมโยงคำตอบของผู้เรียนไปสู่คำตอบที่ถูกต้อง เพื่อที่ผู้เรียนจะนำข้อมูลไปนำเสนอและเผยแพร่ต่อสังคม จนเกิดทักษะการสื่อสาร ที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ และผู้เรียนจะเป็นนักเรียนรู้ที่มีคุณภาพ